อ่า
นี
ต้องโทษไอ้ติ๊กอ่ะ
่สวยงาม
แกล้ม
การ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาตัดขนุนนะคะ ลูกขนุนคือเป็นลูกขนุนที่ปลูกไว้ข้างหมู่บ้านนะคะ ซึ่งคุณตานะคะ บ้านพี่สาวข้างบ้านนะคะ เก็บปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้ท่านเสียไปแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าก็ยังเหลือต้นขนุนไว้ให้ลูกๆหลานๆที่หมู่บ้านได้ทานกันนะคะ
อ่ะตัด
เดี๋ยววันนี้เรามาตัดขนุนเพื่อที่จะไปแกะกันค่ะดกมากๆ
เที่ยวเอ้ยขั้วมันเหี่ยวแล้ว ขั้วมันเหี่ยวแล้ว
จับเลยหลังไปเดี๋ยวยางลงหัว
อ้าวเหรอ
ไปถอยหลัง
เอ้ย
ยางจะลงหัว
ยังมา ไม่ไหว ได้มาแล้ว เอ้ยได้มาแล้วทุกคนนี่
เริ่มแยะ
สมาคมแกะ แกะขนุนนะคะ
ลูกนี้ลูกใหญ่ด้วยอ่ะ
ลูกใหญ่มากอันนี้
มันแยะอ๋อเหรอผิวมันเริ่มเริ่มไอ้นี่แล้ว
อืมมันแยะ มันแตก
แต่ยังไม่สุก
นี่อีกสามนะคะ เดี๋ยวปฏิบัติการเขาจะ ปอกขนุนอีกแล้วนะคะ
ไอ้ก้อยก้อย
เที่ยว ฮะการการปอกขนุน กลิ่นหอมออกมาเลย ขนุนตานี่ดกมาก ปลูกไว้คนปลูกไม่อยู่แล้ว
ปลูกไว้ให้กิน
อืมปลูกไว้ลูกหลานในหมู่บ้านกินโอ้โหสวยงาม
อุ้ยมันมันแน่น
สีส้มพันธุ์สีส้มตะวันเลยอืม
มันแน่นเลยนะ โอ้ยยางเยอะ
บอกว่า
นี่สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้
ถ้าแกเลยถ้าเขาเลยเลยไปอีกหน่อย
มาดูพี่
ไม่ไอ้ตรงนั้น
ปอกขนุน
ไม่ต้องให้มันมาหาไป
มาปอกขนุนกัน
ไอ้ตรงนั้นนะ
พี่ติ๊กยังไม่รู้
งวดนั้นก็ไอ้ ไอ้ที่ตอนถางหญ้าน่ะ
ล้ม
อยู่ๆก็ล้มตึ้งลงรถ
หอมมากเลยตอนนี้
ตกหลุมมาเลย
ไอ้คน
อีรูอีรูระบายค่ะ
สะดุด
คนเดินมาแล้วรองเท้ามันมันงอไงเลย ต้องโทษไอ้ติ๊กอ่ะ
ติ๊กมาหาล้ม
อ่ะ
นี
ต้องโทษไอ้ติ๊กอ่ะ
่สวยงาม
แกล้มแกตั้งนี่แกล้ม
ต้องโทษไอ้ติ๊ก
ตัดที่ไหนเนี่ย
ตัดก็เดินอย่างนี้ไงต้นโพ
อ๋อที่ตรงข้างร้านน้ำแข็ง
แขนยังไม่หายเลยเอาอีกแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ที่ล้มตอนตัดต้นไม้
เพราะว่า บอกไปหาไม่ต้องไป
อืม ไม่เพียบ
จากนั้นก็มาแกะกันค่ะ เป็นขนุนสีออกส้มๆนะคะ รสชาติก็หวานกรอบอร่อยดีนะคะทุกคน
ไม่ให้ซื้อเจ็ดหนึ่งสองเหรอ
อันนี้ก็จะเป็น ปอกนะคะเอามาปอกแล้ว
อะไร
ทะเบียนรถ
ก็ใส่กล่องนะคะ ใส่ถุงเอาไปแจกเพื่อนบ้านนะคะ
เออล้ม
อันนี้เขาไม่ได้ขายนะคะ ที่คนที่เขาปอก
แต่นี้มันเหมือนมันเหี่ยวนะ
เขาผ่านี่ก็คือเป็นลูกของ
อืม
มันก็เลยแบบ
พี่สาวของ คุณตาที่ปลูกไว้นั่นเองนะคะ
สีมันก็เลยไม่สดเนาะ
อันนี้ก็คือ
มันนี่ไง
มีไว้เพื่อแจกจ่ายเพื่อนๆนะ
สีไม่ค่อยสด
แต่ลูกมันก็ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
คะเพื่อนบ้านนะคะ ในซอยนั่นเองนะคะในหมู่บ้านก็ได้
อันนี้ลูกนิ่มใช่ป่ะไม่ใช่
ใช่
ทานกันแทบจะทุกบ้านเลยนะคะทุกคน
แต่น้าดีอยู่นะ เนื้อได้อยู่ยาย
โอ้โหเนื้อสวย
ได้เยอะมากนะคะเพราะว่าดกมากๆเลยนะคะเดี๋ยว
เนื้อสวยเนื้อสวย เนื้ออันนี้ภูนี้จะเนื้อสวย มีหลายลูกสองสามลูกสี่ลูก
ก็แกะกันเสร็จเขาก็จะแพ็คใส่ กล่องใส่ถุงไปให้เพื่อนๆนั่นเองนะคะ
สวยงามตามประสงค์
ไอ้ที่ถ่ายคราวที่แล้วไม่ได้นี่นะ
อย่างบ้านหนูคือมันมันมี
มาเลย
มันมีมันมีแอปในทีวีอยู่แล้วไง
ขนุนนะขนุนขนุน
เออ
ของวี
นี่มาดูมือโปรเขาปอกขนุน
ที วี กับไอ ชี อี นะ แล้วก็วิวมันอยู่ในทีวีแล้วก็เปิดดูในทีวี
พี่เมย์ก็จะสมัครโอ้ไม่ต้องหรอกพี่เมย์แม่ ว่างแม่ก็ดู แต่แม่ก็ว่างทุกวันนะนะแม่ก็ว่าง
แจกขนุนไปเมาส์มอย
บางทีนอนอยู่ พี่เมย์พี่เมย์จะดู iPad ไหมเนี่ย
นี
แม่ขอ่ยืมก่อนนะ
ไปถ่ายต้น
อันนี้ขนุนขนุนจากต้นเดี๋ยวจะพาไปดูต้นขนุน
อุ้ยยวงมันก็หนาเนาะ
นี่ได้เยอะมากทุกคน
นี่เป็นแบบอันนี้
อันนี้กี่ลูกพี่
อันนี้แบบกรอบแล้วเนี่ย
สี่ลูก
สี่ลูกอันเนี้ยเขาผ่าแล้วเนี่ยอันนี้แกะได้ประมาณสองลูกสามลูก
โอ้เม็ดมันก็อร่อยนะเม็ดต้มอ่ะ
พี่เอาไปต้ม
แจกจ่าย
ร้านของชำที่ติดกับวิน
แจกจ่ายทั้งซอย
สะอาดนะคะ สะอาด
ค่ะ
เขา ก็ดีๆอยู่นี่แหละ
ใส่ถุงมือนะคะ
ไปเดินร่มไงเรื่องหัวไปฟาด
ค่ะ
ป้องกันเชื้อโรคด้วยค่ะ
อืมหัวมันไปฟาดแล้วทีนี้
ไม่ต้องกลัวนะคะความสะอาด
ก็อยู่
อันนี้เอาไปแจกค่ะไม่ได้เอาไปขาย
เป็นอาทิตย์มั้ง ก็
ต้นใน
เขาก็เสีย
ต้นของหมู่บ้านของของตา
อืม
ตาลูกตามาแจก
ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจมารับชมนะคะการแกะขนุนนะคะปอก
เออ อันนี้แจกไปมั่งแล้ว อันนี้แจกเอาไว้แจกจ่ายเพื่อนบ้าน
เป็นบ้าน
แล้วก็เอาไปแจกเพื่อนๆบ้านกันนะคะ ทุกคน
นี่คือเม็ด
ไอ้ไอ้ของ
วันนี้ก็มาเจอกันเท่านี้นะ
ของแม่ได้หน้าบ้าน
เม็ดมีคนจองแล้ว
คะยังไงก็มาเจอกันใหม่นะคะ
ตัว
ส่วนเม็ดนี้เราก็จะไม่ให้คน
ตัวแม่ที่มันติดกระเบื้องเป็นแบบนี้
ที่เขาชอบทานเม็ดกันนะคะทุกคน
ก็ไปหากระเบื้องที่แบบ
เอาไปให้ป้าเลียมเหรอ
เดี๋ยว ยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
แจกกัน
มาอีกต้นเราอีก
บ๊ายบายค่ะ ขนุนเยอะมากๆเลย
ไม่ไป เพราะว่าหน้าบ้านที่
สวยงามอร่อยหวานกรอบ
ออกมาเราเรามานั่งเวลาฝนสาดอย่างนี้ไง
แล้วก็เก็บจ่าย